เพชรยนต์สวัสดีค่ะ พบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาใจ FC น้องจ๊ะจ๋ากันหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ทั่ว 77 จังหวัดของประเทศไทยเลย หรือว่าจะอยู่ต่างประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น อิสราเอล ไต้หวันนะคะ ที่อยากได้รถแต่ว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศ สามารถให้คนที่อยู่บ้านและภรรยาซื้อให้ได้นะคะ ห้ามพลาดเลยไปดูรายละเอียดค่าตัวในคลิปเลยค่ะ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็พิเศษไมล์คันนี้วิ่ง 85,000 เท่านั้น ไปดูรายละเอียดในคลิปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เรามาดูรายละเอียดรถคันนี้กันเลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ กับ Isuzu D-Max ปี 2017 จดปี 2018 นะคะ เกียร์แมนนวลคันนี้นะคะเป็น 4 ประตูตัว Highlander นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง 85,000 กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิม แล้วก็อีกอย่างคือราคาไม่ได้แรงนะคะ ตัวนี้เป็น 1.9 ตัว L เนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 539,000 บาท ลูกค้าออกรถฟรีดาวน์ได้เลย คนที่มีรายได้ 12,000คนที่มีรายได้ 20,000 บาทนะคะ อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้รีบห้ามพลาดเลยนะคะ ตัดสินใจด่วนๆเลยนะคะ กับสภาพรถเดิมๆสวยๆนะคะ เป็นรถเกรด A นะคะ สภาพน่าใช้งาน ไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยไฟไหม้ ไม่เคยจมน้ำนะคะ เรามีการันตีให้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ คันนี้อยู่ที่ 2.79 ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาท ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของดูคลิปนี้เลยนะคะ รายละเอียดภายนอกภายในนะคะ เดิมทั้งหมดนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมสภาพรถก็เดิมๆนะคะ ใหม่ด้วยนะคะ สีเดิมสำคัญ ไฟหน้าสวยกับ multi-reflector ไฟ daytime running นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมก่อนเปลี่ยนโฉมเนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ สีดำ piano black มีมาให้ กระจังหน้าเหมือนเดิมเดิมๆเลย ทะเบียน 7กไก่คควาย 1485 ได้ไปพร้อมกับตัวรถทะเบียนเดิมๆนะคะ สภาพสวยกริบน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ กับ FC คนไหนที่อยากจะซื้อสดก็จะมีค่า VAT อีก 7%นะ ใครที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่ได้นะคะ ลูกค้านะคะ ดูรายละเอียดคลิปกันก่อนเลยนะคะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนล้อแม็กออนไลน์นะคะ มาจากโรงงานได้นะคะ ยางปี 2017 นะคะ มากับตัวรถ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ ถ้าดอกยางมันยังใช้งานไม่ได้นะคะ จะเปลี่ยนให้เลยนะคะ แล้วก็สภาพ ใต้ซุ้มล้อนะคะ ตรงกระบอกโช้คนะคะ เดิมๆทั้งหมดรถไม่มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลง แล้วก็บันไดทางขึ้นสวยเดิม สติกเกอร์ Highlander อยู่ครบนะคะ กระจกปรับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมองข้าง กันสาดนะคะ ติดมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของที่เปิดโครเมียมนะคะ ติดมาให้แล้วจากเจ้าของเดิม สีนี้เป็นสีเดิมทั้งคันรอบคันเลยนะคะ เป็นสีเดิมรอบคันทั้งคันเลย อันนี้ก็เอาใจแฟนคลับคนที่อยากได้ D-Max 4 ประตู ปี 17 ปี 18 เนาะ ไมล์น้อยด้วยคันนี้ 85,000 เท่านั้นเอง ราคาก็ไม่ได้แพงเนาะ สภาพใต้คัสซีนะคะของเดิมนะคะ สังเกตเลยนะคะ รถไม่มีการดัดแปลงใดๆนะคะ ของเดิมทั้งหมดอะไรเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รวมไปถึงไฟท้ายนี่ก็ไฟแท้เลยนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมเลย โลโก้ Isuzu D-Max อยู่ครบนะคะ ที่เปิดฝาท้ายเป็นโครเมียม กันชนท้ายอยู่สภาพสมบูรณ์แบบแล้วไปดูช่วงล่างกัน สภาพช่วงล่างนะคะ ก็มีล้อแม็กนะคะล้ออะไหล่นะคะ เป็นล้ออะไหล่ ที่ยังไม่โดนถนนเลย สีแต้มมาร์กตรงเพลากลางยังอยู่แหนบ ไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยดัดแปลงท่อไอเสียเดิม ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ แนะนำมาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เลยนะคะ สภาพรถสวยๆทั้งคันแน่นอน FC น้องจ๊ะจ๋ายิ้มหวานเลยนะคะ คนที่ดูอยู่ต่างประเทศนะคะ เกาหลีญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าไต้หวันนะคะ หรือว่าจะอยู่ ประเทศอิสราเอลนะคะ ที่ติดตามอยู่นะคะ ก็สามารถนะคะ ให้คนทางบ้านซื้อให้ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าปล่อยไปหลายคันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศ ให้คนที่บ้านซื้อให้เนาะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะไม่ใช่ไฟท้ายสิ ด้านท้ายนะคะ ตรงที่รอยเม็ดอาร์คนะคะน็อตอะไรต่างๆฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยถอดเลย liner สังเกตดีๆว่ารถไม่เคยช้ำนะคะ รถไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ ของเดิมจากป้ายแดงโรงงานอยู่เดิมทั้งหมดนะคะ liner ก็เป็นโลโก้ของ D-Max ด้วยนะคันนี้ เอาใจ FC กันไปจุกๆเลยนะคะ คนที่อยากได้รถเกรด A ต้องมาที่เพชรยนต์เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีช่วยเหลือทุกคันนะคะ แล้วก็ผลักดันทุกเคสด้วยการจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะคะโอ้โห มีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ ขออนุญาตปิดสักครู่ ตัวนี้นะคะจะได้ในส่วนของกุญแจแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจไข นะคะ ก็ ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นกุญแจรีโมทเนาะ มาดูแผงประตูกันต่อก่อนเลยนะคะ แผงประตูก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะ สภาพกริบ สภาพไม่ช้ำ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ อยู่เดิมทั้งหมดเลย นี่นะคะ พวงมาลัยสภาพเดิมไม่ช้ำนะคะ ที่ปรับไฟฟ้าที่เปิดฝากระโปรง เปิดฝาถังน้ำมัน เกียร์เบรกคลัตช์อยู่สมบูรณ์แบบ นะคะรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ คอนโซลตรงกลางตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว แต่ว่าพวงมาลัยยังไม่ได้เป็น multifunction นะคะ แต่เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ เล่นวิทยุ FM ได้เล่น CD ได้แอร์อนาล็อกแล้วมาพร้อมกับคอนโซลเกียร์ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สภาพรถเนี่ยเป็นสภาพป้ายแดงมือเดียวนะคะ สภาพป้ายแดงมือเดียวเลย แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ ใส่ หุ้มนะคะ ในส่วนของ หนังนะคะ มาให้เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าใครต้องการให้ถอดออกน้องจะถอดออกให้ได้ หรือว่าจะเอาไปแบบนี้เลยก็ได้นะ ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะคะ จะได้รักษาสภาพเบาะเดิมๆโรงงานยังอยู่ไม่ให้ขาดไม่ให้ชำรุดเนาะ เดิมสวยนะคะ เพราะว่าสีเบาะเนี่ยเป็นสีแดงดำนะคะ แล้วก็ลายนะคะหรูหรามากนะคะ สวยโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ โอ้ยพูดไปก็ลิ้นพันกันไปนะคะ ลูกค้ากลัวรีวิวไม่ทันเซลล์คนอื่นเขานะมาดูในส่วนของด้านประตูที่2กันนะคะ อันนี้พับเบาะเก็บขึ้นนะคะ พับเบาะเก็บขึ้นนะคะอะไหล่แม่แรงอยู่ครบทุกอย่างนะคะ รอพร้อมใช้งานเลยนะคะ ดูสภาพโอ้โหสวยใหม่มากนะคะ เดี๋ยวเอาลงให้ดูนะคะ นี่คือสภาพเอาลงนะคะ มันต้องมีขี้กิ๊บล็อกนะคะ เอาลงนะคะ ต้องใช้แรง นะคะ ตรงนี้อันนี้คือพับขึ้นนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยสภาพรถเดิมๆนะคะใครที่อยู่แถวๆกรุงเทพนะคะแล้วอยากมาดูรถคันนี้ก็มาดูได้เลยนะบริษัทเปิดทุกวันนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อย่านั่งขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดเลยลูกค้านะคะมาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าดีกว่านะคะได้นั่งรถสบายสะดวกสบายนั่งไปไหนไปไหน นั่งไปไหนมาไหน <laughs> เป็นครอบครัวแล้วก็ค้าขายได้ด้วยนะคะโอ้โหวันนี้เซลล์เป็นอะไรนะคะน่าจะยังไม่ได้กินกาแฟแน่เลยนะลูกค้าวันนี้ยังไม่มียอดนะคะใครจะดูนะคะห้องเครื่องยนต์เราไปดูกันต่อเลยเพราะว่าตัวนี้เป็น 1.9 ตัว L นะคะเป็นตัวกลางถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นตัว Z เนาะไปชมเครื่องยนต์ไมล์ 85,000 กัน ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะคะก็จะได้เครื่องยนต์เดิมๆนะคะสภาพแบบนี้เลยคานหน้านะคะตรงคลิปล็อกหม้อน้ำรถจะไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยขยับค่ะนะคะนี่เลยสีแต้มมาร์กโรงงานยังอยู่แผ่นเพจแน่นหนึบไม่มีรอยแกะนะคะแก้มซ้าย เดิมไม่มีรอยแกะ ฝานอกกระโปรงไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สี สภาพเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์ค่อนข้างจะกริบนะคะแล้วก็แน่นๆอยู่เลยเพราะว่าเป็นรถที่ไมล์วิ่งไปเพียง 85,000 กิโลซึ่งเป็นไมล์แท้ด้วยนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะคันนี้เจ้าของเดิมมือเดียวนะคะค่อนข้างใช้งานได้น้อยนะคะแล้วก็อีกอย่างเป็นปี 17.18 นะคะก็ถือว่าคุ้มนะคะได้รถสภาพแบบนี้นะคะสำหรับคนไหนที่ ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามาสักระยะแล้วแบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะแต่ชื่นชอบในตัวของ Isuzu D-Max นะคะน้องจ๊ะจ๋าจะมีให้เลือกตั้งแต่ปี 12 ขึ้นไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแคปจะเป็น4ประตูนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็พยายามรีวิวลงให้ดูกันนะคะให้ชื่นชมนะคะได้เป็นตัวเลือกแล้วทางเลือกให้ลูกค้านะคะหลายๆท่านแล้วก็ หลายๆช้อยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อง่ายด้วยนะคะซื้อง่ายคนที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะคนที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะซื้อได้หมดเลยไม่เคยมีเครดิตก็ซื้อได้แต่อย่าติดแบ็คลิสต์เพราะว่าตอนนี้ทางเงื่อนไขไฟแนนซ์ยังไม่มีแบงก์ไหนรับจัดเลยนะคะสำหรับแบ็คลิสต์นะคะพูดง่ายว่าธนาคารเขาล่มไปแล้วนะคะสำหรับคน ที่ติดแบ็คลิสต์นะคะไม่รับจัดแล้วตอนนี้ก็หาคนซื้อแทนได้เลยรายได้ไม่ถึง 20,000 ก็หาคนมาร่วมรายได้กันได้นะคะน้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือเคสเองนะคะช่วยแก้ไขเคสให้เองตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าดูแลทุกท่านเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เพชรยนต์ทุกวันสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการอัปเดตรถรีวิวใหม่ๆของบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ